การวิเคราะห์ธุรกิจทางการเกษตร โดยใช้โมเดลธุรกิจ Business Model Canvas เพื่อจัดทำแนวทางการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอินทรีย์ในระดับพื้นที่ ภายใต้โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน โมเดลธุรกิจ Business Model Canvas หรือ BMC คือเครื่องมือในการออกแบบและวิเคราะห์โมเดลธุรกิจ ช่วยให้เกษตรกร หรือกลุ่มเกษตรกรที่สนใจเริ่มต้นธุรกิจทางการเกษตร สามารถเข้าใจโมเดลธุรกิจของตนเอง รับรู้ถึงแหล่งรายได้หลักและต้นทุนที่จะต้องใช้ได้อย่างกระชับทำให้เข้าใจภาพรวมครบถ้วนได้ง่ายขึ้น โดยการอธิบายองค์ประกอบของธุรกิจ ซึ่งมี 9 ส่วนประกอบด้วย 1. กลุ่มลูกค้า Customer Segment CS ผู้ซื้อสินค้าหรือบริการ 2. คุณค่า Value Proposition VP จุดแข็งหรือจุดขายของสินค้าหรือบริการนั้น 3. ช่องทาง Channel CS วิธีในการสื่อสารไปถึงลูกค้า ขายและติดต่อ 4. ความสัมพันธ์กับลูกค้า Customer Relationship CR วิธีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าหรือการรักษาลูกค้าเดิม 5. กระแสรายได้ Revenue Stream RS ช่องทางสร้างรายได้ของธุรกิจนี้ 6. ทรัพยากรหลัก Key Resources KR สิ่งที่ต้องมีในการดำเนินธุรกิจ 7. กิจกรรมหลัก Key Activity KA กิจกรรมที่ต้องทำเพื่อให้โมเดลธุรกิจอยู่ได้ 8. พันธมิตรหลัก Key Partner KP ส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งการช่วยป้อนวัตถุดิบและการช่วยขาย 9. โครงสร้างต้นทุน Cost Structure CS ต้นทุนทั้งหมดของธุรกิจ การเขียน Business Model Canvas สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1. วิเคราะห์ปัจจัยแต่ละหัวข้อให้ชัดเจน ในฐานะการเป็นผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจ ต้องวิเคราะห์และวางแผนให้ชัดเจนว่า เนื้อหาของแต่ละส่วนควรมีปัจจัยใดบ้าง เช่น จุดเด่นสินค้ามีอะไร ช่องทางสื่อสารถึงลูกค้า การเลือกกลุ่มเป้าหมาย และให้ list ออกมาทั้งหมด เพื่อจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วธุรกิจมีวิธีดำเนินการอย่างไรบ้าง 2. ตัดส่วนที่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญออก เมื่อ list สิ่งต่างๆ ออกมาได้ครบแล้ว ก็เป็นเรื่องปกติที่อาจต้องตัดบางส่วนที่ไม่สำคัญออกไป เพื่อให้การเดินทางของธุรกิจรวดเร็ว และพุ่งเป้าได้อย่างชัดเจน 3. ระดมความคิดและแนวทางต่างๆ ที่น่าสนใจ โดย list แนวทางหรือไอเดียที่น่าสนใจเอาไว้ก่อน เพื่อให้เป็นข้อมูลในการศึกษาต่อว่าทำได้หรือไม่ มีวิธีทำอย่างไรเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายดังกล่าว ซึ่งในหนึ่งเรื่องสามารถมีแนวทางได้หลากหลาย และมาตัดสินด้วยเหตุผลว่าสรุปแล้วควรทำอย่างไรดี 4. เขียนบทสรุปลงไปใน Business Model Canvas เมื่อระดมความคิดจนตัดสินใจชัดเจนว่า แต่ละองค์ประกอบจะเลือกแนวทางไหนบ้าง ก็ให้ทำการเขียนทุกอย่างเป็นบทสรุปลงไปใน Business Model Canvas ได้ทันที เพื่อให้ทุกคนในองค์กรรู้ว่าควรปฏิบัติตนอย่างไร เป็นการสร้างมาตรฐานที่ดี และเพิ่มโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จดังเป้าหมาย ข้อดีของการใช้งาน Business Model Canvas 1. เจ้าของธุรกิจทางการเกษตรสามารถมองเห็นแนวทาง จุดเด่น จุดด้อยต่างๆ ของธุรกิจตนเองได้อย่างชัดเจน ต่อยอดการวางแผนในด้านต่างๆ เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดังที่คาดหวัง 2. วิเคราะห์ประสิทธิภาพทางการตลาดขององค์กรว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางใด สิ่งที่ปฏิบัติมานั้นเหมาะสมหรือถูกต้องต่อธุรกิจมากแค่ไหน 3. สมาชิกเข้าใจในแผนงานที่ชัดเจน มองเห็นนโยบายขององค์กร และเลือกปฏิบัติตามเพื่อให้เกิดผลดังที่ฝ่ายบริหารต้องการ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 12 นครสวรรค์ได้ลงพื้นที่และจัดประชุมระดมความคิดเห็น เพื่อทำการวิเคราะห์ธุรกิจทางการเกษตร ด้วย BMC ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนพิจิตรอินทรีย์จังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จในการปลูกข้าวอินทรีย์พันธุ์ชัยนาท1เพื่อส่งต่อให้บริษัทแปรรูปเป็นเส้นพาสต้าและเส้นราเมง เพื่อหาแนวทางทางการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอินทรีย์ในระดับพื้นที่ ภายใต้โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน โดยการนำเสนอผลการวิเคราะห์ BMC ในรูปแบบการตอบคำถามบางประการของ 5W1H ได้แก่ What Who When Where Why และ How รวมทั้งได้พิจารณาศักยภาพ ข้อจำกัดของกลุ่ม และได้จัดทำแนวทางการเพิ่มมูลค่า สินค้าข้าวอินทรีย์ให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนพิจิตรอินทรีย์จังหวัดพิจิตร